วันนี้นะครับเราจะมาเล่น Low Scale Train of Thailand ก็คือแบบรถไฟไทยที่มันเป็น low scale นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ จะผ่านไม้กั้นนะครับ ตรงนั้นก็เป็นตึกบริการต่างๆนะครับ ตึกอะไรก็ไม่รู้นะครับ นี่นะครับทุกคน เราถือกล้องนะ เดี๋ยวรถไฟก็จะผ่านสถานีนะครับ แล้วก็ผ่านไม้กั้นนะครับ มาแล้วนะครับตอนนี้ นู่นนะครับ มาแล้วมาแล้ว มาอย่างไวเลยนะครับ โอ้นี่นะครับรถไฟมาแล้วนี่นะครับ จะถึงตันหยงบัสแล้วนะครับ โอ้โห นะครับเราขอไปก่อนนะครับ ขบวนนี้นะครับปลายทางยะลานะครับแล้วก็ต่อไป สุไหงโกลกนะครับ <coughs> เดี๋ยวมาดูรถไฟจอดสถานีกันนะครับ นี่ครับรถไฟจะจอดสถานีนี้นะครับ นี่นะครับรถไฟนะครับรถไฟจอดแล้ว ตอนนี้เรามาดูด้านหน้ากันนะครับ นี่คือหุ่นรถจักรนะครับ แล้วนั่งรถไฟนะครับ ไปพร้อมนะครับ ไปแล้วครับ ไปอย่างเร็วเลยนะครับ ต่อไปจอดขบวนจะจอดที่ตันหยงบัสดับ ผ่านไหมกันนะครับ ผาตันยงมัสนะครับ จอด ว่าผาตันยงมัสนะครับ นี่นะครับ ไปนะครับก็ไปยะลานะครับ เราจะไปถ่ายกลางทางนะครับ ถ่ายตรงนู้นเลยนะครับ นี่นะครับถ่ายตรงนี้นะครับ รู้ไหมครับทุกคนบอกฟุตคะแนนแสนกว่าแล้วครับตอนนี้นะครับตะกอนหนึ่งสี่หมื่นนะครับ ตอนนี้นะครับ รถไฟกำลังจะผ่านนะครับ รอรอรถไฟที่สะพานนะครับ ไปถ่ายที่สะพาน วิ่งโคตรเร็วเลยครับ อันนี้ครับตอนที่เราเดินที่เราเดินนะครับ ตอนนี้เราถ่ายสะพานนะครับ ไฟครับสะพานนะครับ นี่ครับมาแล้ว นะครับต่อไปยะลากันเลยนะครับ นะครับมานั่งรถไฟนะครับ ผ่านสถานีนะครับ วุ้ยวุ้ย แตะก่อนนะครับเราทำขบวนรถจักรไอ้น้ำนะครับ นี่นะครับตอนนี้นะครับข้ามไม่กัน โอ้ตอนนี้นะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย โคตรเร็วเลยครับคุณผู้ชม เออ โคตรเร็วเลยครับ เดี๋ยวเราให้รถไฟผ่านอีกรอบนึงนะครับ แล้วก็ไปอยู่ที่สถานีตรงนู้นนะครับ ที่ตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ โอ้ยตรง เออดีได้แล้วนะครับ ไฟก็จะผ่านนะครับ ชานชาลา ที่หนึ่งนะครับ ชานชาลานี้เลยรางนี้เลยนะครับ โอ้มาอย่างเร็วเลยครับหนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ไม่ใช่ครับหนึ่งร้อยยี่สิบ โอ้มาอย่างเร็วเลย อู้ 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 มาเร็ว เลี้ยวนะครับไปก็เลี้ยวนะครับ นี่ไงครับเลี้ยว ทางเลี้ยวนะครับ เราผ่านสถานีลาโลมานะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ